เปิด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ มา
วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวกับบ่าววันนะครับพี่น้อง
กำไว้ทั่วสู่นั่นน่ะ
ก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเมืองไทยเลยนะ
โอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวกินเผื่อ
เนี่ยว่าละ เขาถ่ายว่าได้
ก็มันได้ห้องเตยสิ เขาก็บ่ลันนำเฮียนะ เขาก็บ่ลันนำเฮีย ก็เข้ากองเอาว่า
เนี่ย อ๋อ สุดยอดครับ
อร่อยมากครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ไหนอะ หมากพริกอยู่ไหน
สวัสดีครับพี่น้อง ม่วนซิวก็ได้หลังแดดนะครับ เออ อันนี้มันจะได้
สองเพชร
ขอมาวางไว้ตรงนี้ได้ไงวะ
สองเพชร
กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ กับบ่าวปางที่นี่ ที่พอดีว่ามันเรียกว่าอะไรอะ ก็บ่าววันบ่าวแลง แลงด้วย แล้วก็เราถ่ายสอง
นี่ครับลูกชิ้นครับ
เครื่องนะคะ ก็เลย ไม่เป็น
สั่งไว้แล้วอะ
นิ่มมากครับ อร่อยครับ
อร่อยเข้ามาตั้งนั้นได้เฮะ ร้านเก่าเจ้าประจำนะครับ ที่บ่าววันกับมนมากินฮะ เนี่ย พริกป่นมันก็ต้องอย่างนี้นะฮะ ใส่น้ำปลานิดนึงนะ
มีนะ
ใส่เป็นอินดูน่าสวย
พอยัง พอ เอาน้ำส้มป่ะ
ใส่อีก
อร่อยเนาะ
อร่อยครับ
แม่ลองดู ไม่ได้มาบอกปังเป็นคัน
รู้สึกแบบพักมันเป็นอย่างนั้นด้วย
นะครับ
น้ำส้มครับ
เผ็ด
หวานดีเนาะ
หวานเหรอ
หวานนะ
หวานหวานกินอ่ะ
อร่อย อร่อยครับ
เอาสองพริกน้ำหนาล่าวะเผ็ด
มันก็บอกแล้วว่ามันเผ็ด เยอะเกินเผ็ด
โอ้ บรรยากาศดีมากครับ
เส้นนิ่มมากครับ อร่อยครับ
ถ้าเส้นแข็งมันไม่กินหรอเนาะ
รู้สึกเหมือนน้ำมันไม่ร้อน
เห็นปะ
รู้สึกเหมือนน้ำก๋วยเตี๋ยวไม่ร้อน
เอามาตั้งไว้ข้างหน้านะเลย
อร่อยเผ็ด สงสัยไม่กินไม่หมดจานแน่
ไปหาตังค์ดิ คนมาแล้ว
เอา
กำพัดใส่น้ำ
กึ่งล่างใส่น้ำเดียว
ว่าวันนั้นเป็นกินชักงานเนาะ
อันกำป้วนของ กำมาใส่น้ำต้มให้ก่อน
เป็นจริง เอาน้ำเปล่ามาขวดมือหน่อย
สองขวด
ขวดน่ะ
เขาก็ได้นะ เขามาแล้ว เอาปัง เอาปัง เอาก๋วยเตี๋ยว
เอาน้ำเปล่ามาทั้งสามขวด เออ ใครไล่ขวดก็เออนะดอก
นั่นน่ะ
อ๋อ
300 ได้ค่ะ
ฮะ
300 ได้ค่ะ
300 เตียงสี่ขวดน่ะนะ
ได้เยอะ
ก็เอามาทั้งสามขวดนั้น ไปเจียนก็ขวด
นี่ครับ โอ้ สุดยอดครับ
มันป้อมผมเอามากินนะ
ก็เขาไม่เอามาเสิร์ฟสักที อะไรก็ต้อง
อร่อยจริงๆ ครับ
เขาก็ดังกับมักป้อง
อร่อยเผ็ดๆ
คุณผู้ชมนะ
นางป้องมาหาปากค่ะ สนใจค่ะ
อร่อยครับ
นี่นั่นแหละ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ เวลาถ่ายคลิปก็ว่าให้เปิดไฟแจ้งๆ
เปิดแล้วนั่น
รู้สึก
มันเป็นแดดอ่ะ
แดดมันก็ท้อนมาฝั่งนู้นมากกว่าตรงนั้น กูอยากมาทานก๋วยเตี๋ยว
จะไป
ใครได้ ใครได้ก็
เอาทางไหนหลวงพ่อ
ก็
เผ็ดเปรี้ยว
ก็ใช่เหรอฮะ
เนี่ย ไอ้นั่นนะ
อันนั้นเนี่ย
มันเป็นพริกไก่ข้าวเผ็ดๆ อ่ะ เอาพอพริกไก่ใช่ พอครับ เผ็ดไม่ไหว
อร่อยจริงๆ ครับ
อ๋อ
อร่อยแซ่บแต่ว่าเผ็ด เหลือม้วน ปากหมดนะ มันแตกหน้าหนาว มันแตกแล้วกินแล้วมันเผ็ดนะฮะ ขอโทษขออภัยที่กินหมดแต่ก็เหลือนิดเดียวเอง
อ่ะ ไปยัง
เพิ่มเลย
อ่ะ
เพิ่มเลย
แบ่งคนละครึ่ง
เอาอะ เอาอะ
คนละครึ่ง เอา
เอา
แนะนำไปจ้ะเนี่ย
อ่ะ บัง
อร่อยไหมปัง ของเปียงย่อย
พอไหม
หมูอร่อยนะฮะ กินต่อก็ไม่ได้ โอเคครับพี่น้อง มนก็จะลาพี่น้องไปก่อนนะครับพี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปกินก๋วยเตี๋ยวนะฮะ กับบ่าวปังเนี่ยก็ท่อไม้ไผ่ริมทางเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ
ครับ
อร่อยมากพี่น้อง ได้เพิ่มอีกครับ
อันนี้ผู้ลาดังได้กินเลยใช่ไหม
เดี๋ยวไปไหวนะที่เรา
เหมือนว่าใช่ๆ ครับ ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย อร่อยมากครับ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับ
อร่อยครับ มันก็รู้สึกว่าเส้นมันแข็งๆ มันไม่เหมือนเมื่อเคยไม่กินนะ เมื่อก่อนเลย รู้สึกของให้
ไปเลยที่เขาไม่เต้นหน่อไม้ 20,000 เนี่ย ก็ข้าวหมูเนี่ย
ข้าวหมูสังอ่ะ
หมูน้ำจิ้มอ่ะ มีอะไรก็หัวเนี่ย
อ๋อ เห็นสามถุงนะจ๊ะ นี่คือหมาจังนะ
ก็เอาสิ
หาที่ตั้งโต๊ะเพื่อนดีเกินนะ
ได้ละ เดี๋ยวกินเบียร์
9 นาที
ยังมันก็แค่มาแล้วนะ
สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ